แลกบัตรนะคะป้าซื้อเป็นแบบออนไลน์ละเข้ามาแล้วค่ะสุบาฟินูจะแว่าปนดิวิสก็จะเห็นก่อเขจะมีป้ายบอกนะว่าจะดูสัตว์ชนิดไหนก่อนเีสกอนเอเวไล่กคอสีจะตงานโน่นด้วย้วิครหทีลอกัีเห็นนี่เห็นลำลายแล้วเหนู นู้นเดินผีรูห์ดูแค่ร้องหรือไปแค่ร้องไปนั่งซีเอสเลยเหมือนสัตว์สวนสัตว์ปิดซัพพลีเยอร์บ้านเราเลยไปี่ที่อเวเซสเลอ้ยไปดูไปดูลาไปดูลานู่นลาแม่ถ่ายออกจากไกลๆแล้วกันเพราะว่าโอ้โหอเยอะเหลือเกินขี้เยอะเหลือเกิน แม่ไม่ไหวเด็กๆเพลินเลยเด็กๆเด็กๆอยากไป say hello แกะนะคะ

าไม่อนุญาตให้ลงจากรถนะคะก็เลยต้องถ่ายแบบไกลๆมันเลกี่่าฝ่ดมีหลายตัวมากมีบอ่ะโอคกอก็จะเราก็จะขับไปเรื่อยนะคะโอ้ซีทีเนสวนนีดอะนเนสวร์นอย่างตัวเนสวนโอ้ไม่ไดเนเเยด De kan bare stikke på din svar. Det er nok godt, man suger <laughs> i kan du ikke se, se mig Du vil se ud gennem vinduet. Jeg vil ikke se. Jeg vil gerne se over til æbnerne. Jamen, der er vi også på vej hen nu. Prøv at se, den går hen over vejen, den der. Det er en giraf. Ah, Ej, jeg ved ikke, hvad den hedder. Den er en gnue, tror jeg, den hedder. Den har også en hånd. มีมินิแคมร์ไหมนกกระจอกเทศมีชีอะไนะช่วงซีไปเดินแล้วจะไปไปเราจะเดินไปหาดูสัตว์ชนิดอื่นต่อนะคะทุกคน เดี๋ยวเราก็กจะขึ้นรถแท็กเตอร์คันนั้นนะคะแล้วก็ให้อาหารยิงไปเลยเราจะกระโดดรถแท็แกเตอร์โดยรอบนอ,บอ,บอบกนะ หาที่นั่งก่อนน่ <laughs> นั่งรองลิงก่อนมัวไปซื้อมัซื้อเฮี้ยข้าวสมีอาหารอาหารลิงอยู่ในมือเรียบร้อยได้คนละรำกำม,มือดวเนรมเันมกี่จะทยมน ก็รดนิ <okay. S 2> so <t> ้วใช่ปะเราก็จะให้อาหารลงรางอย่างารก็จะลงรูไปไอริ้มันก็จะเกาะอยู่ข้างนอกแล้วมันก็จะกินอาหารโอเคไหนมาดูสิพวงรอแล้ว Ja. Se, så skal vi noget mad ud til dem? Der gab to yder. Vi tager op på tædet. Var mande, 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 tak det. Tam, der. Tam, han, ikke Skal stumme nogen, skal vi ud? Du skal skubbe nogen ud med den her ned. มันไม่เห็นอาหารมันเลยไม่ขึ้นมาป้านเลือูอ่เต็มเลยนเราก็ลืมปล่อยอาหารลงทรูมันไม่เห็นมันไม่ขึ้นมาเดี๋ยวนูกมาน้าสีซะสก็มาสีตนุกรออบกอบนงเลเ

พ,พาเด็กๆมาสนามเด็กเล่นตรงนี้เพียบเลยญาติพี่น้องสูต <c> ร <oughs> แดงแปดแหลตม้าลายอยู่ไกลๆมองไม่เห็นแล้ว

เดี๋ยวเอ็มเด็กเปยนตัวต้องสูงต้องเข้าไปในสุขมองไม่เห็นเลยเจ้าหน้าที่เขาสีแดงแล้วจอยไม่ลองขาะใส่เฉยแล้วไม่สามารถเข้าไปใกล้ได้ไอจีมีชเชียกีเวกกีโกเวกเรามาจอดพักเที่ยงที่บริเวณร้านอาหารนะคะแล้วก็โชคดีตอนนี้เขามีอะไรนะ สถานีให้ชาร์จรถไฟฟ้านะคะเนี่ยเราใช้ของอเจ้านี้พอดีก็เลยได้จอดชาร์จรถด้วย,วยพ่อกับเด็กๆเ,เ,เดินไปน่นแล้วส่วนแม่ก็รออยู่รถเพราะว่ามันฝนตกแม่ไม่ชอบอะไรที่เปียกชื้นเราก็จอดรถเราชาร์จอยู่นั่นนี่